รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะเลขานุการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ รับมือสถานการณ์อุทกภัยมาตรการที่ 10 และมาตรการที่ 11 ตามมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2565 ณ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 9 จังหวัดพิษณุโลก
จากการที่ ฤดูฝนปีที่ผ่านมามีการตั้งศูนย์ส่วนหน้าที่สุราษฎร์ทำให้พบว่าการดำเนินการเตรียมการอย่างนี้เกิดผลดีในการประมวลข้อมูลทางพพ.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สามารถจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีตอนนี้เราเองก็ มีแผนจะเดินดำเนินการทั้งหมด4ภูมิภาคนะครับเหลืออีกครั้งที่ชัยนาทนะครับเพื่อเป็นการซักซ้อมให้หน่วยงานเข้าใจถึงว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วเราจะดำเนินการอย่างไรเพื่อ บรรลุวัตถุประสงค์คือพี่น้องประชาชนต้องไม่เกิดความเดือดร้อนนะครับก็เป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
นอกจากนี้รองเลขาธิการสทนช.ยังได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำปิงวังยมน่าน ที่ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์จังหวัดสุโขทัยตาม 13 มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2565 พร้อมเร่งจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำยม หวังใช้เป็นเครื่องมือบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ป้องกันอุทกภัยและภัยแล้งอย่างยั่งยืนค่ะ
กรมชลประทานก็กำลังพิจารณาทั้งซ้ายทั้งขวาที่จะเอาน้ำออกจากแม่น้ำยมเพื่อให้ผ่านตัวเมืองสุโขทัย ในปัจจุบันนี้ประมาณ 510 และกรมชลประทานอาจจะพิจารณาในเรื่องข้อจำกัดบางอย่างอยู่ระหว่างพิจารณาอยู่นะครับแต่ตามที่ผมได้กราบเรียนนะครับว่า ถ้าเกิดทุกอย่างเราสามารถดำเนินการได้ตามแผน ตรงนี้การระบายน้ำก็จะเพิ่มขึ้นจาก 960 เหนือ ประตูระบายน้ำอาสะพานจันทร์เป็นประมาณ 1,200 1,300 นะครับตรงนี้ก็ ถ้าเกิดกรมชลประทานดำเนินการได้แล้วเสร็จคิดว่าในการที่จะบริหารน้ำจัดการตรงนี้ก็น่าจะได้ดียิ่งขึ้น อีกมาตรการหนึ่งในส่วนของฝั่งขวาถ้าเกิดผังน้ำเสร็จแล้วเกิดกรมชลประทานสามารถไปขับเคลื่อนได้ประสิทธิภาพที่จะน้ำโจรจาก 30 อาจจะเป็น100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตรงนี้ก็จะทำให้ ในการบริหารจัดการน้ำตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับ
สทนช.ต้องเร่งดำเนินโครงการศึกษาจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำยม ซึ่งปัจจุบันได้วิเคราะห์สภาพน้ำท่วมในเงื่อนไขต่างๆแล้วเสร็จ และจะทำร่างผังน้ำครั้งที่ 1 เพื่อนำไปรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ประมาณเดือนกรกฎาคมปี 2565 ค่ะ